ตอนนี้สภาพอย่างที่เห็นครับเปียกงอนยอดครับ
เพลงไหนครับ
เสียหายหลายแสนครับ
เสียหายเลยครับนี่ งานนี่ไม่ต้องห่วง <coughs> จักที่เป็นหมู่หรือเป็นจ้าครับนี่ จานเสียด
จ่าเป็นมูเป็นสารวัตรเลยครับ
จานเสียดนี่ งานนี่คิดหนักพอสมควรครับ
Need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine?
คุณครับแม่สีครับ เรากำลังจังหน่อยเราบ่ทันคำเอวครับเราบ่ทันได้ฮู้ว่าตู้เอี่ยมเราเป็นจังไหน <laughs> จังหน่อยเรานานคำเอวแล้วครับเห็นสภาพตู้เอี่ยมแล้วครับ
Stay a minute, another minute. Hold on a second.
เอาขนลงครับขนลง
Moment, yeah.
โอ้ยายเบิ่งชุดครับเบิ่งชุดโอ้
ตั้งใจหลายครับ
เออคุณกำลังให้ยังไงครับ เอาลงของช่วยกัน
นึกว่าสิมาแบบเบาๆ baby baby ครับนึกว่าเป็นพรมพรมอันนี้มาชุดใหญ่ครับ
ชุดใหญ่ไฟกับ
ใหญ่ไฟกระพริบเลยครับ
We don't gotta rush no.